ดีครับพอช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า FC ตุกตานที่น่ารักนะครับ FC น้องอุ๋งอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทีมหลังบ้านแล้วก็ FC เด็กๆแก๊งสีขานะครับ แล้วก็ต่อไปน่าจะมี FC กุมารน้อยของเรานะครับ7กุมาร ประจันบานนะครับผมเนาะ นี่ครับ ข้าวน้ำตาลอยู่นู่น2อยู่นี่5ดีดี อรุณสวัสดิ์นะครับ FC ต่างประเทศแล้วก็วัดดีครับผู้จะเจ้า FC ตาตาทุกคนครับผม ตอนเช้าก็มาดูสาวน้อยดีๆนะครับไม่ใช่สาวน้อยแล้วนะครับผมเนาะ เป็นแม่คนแล้ว เป็นแม่เด็กๆ7ตัวแล้วไม่ใช่แม่คนครับ ออกมาไหมน้อง ดี ออกไหม นะ เนี่ย อยากออกก็อยากออก ลูกกินนมก็ ออกมาไหมอ่ะ มามาจีไหม ฮะลูกกินนมอยู่อีก <laughs> ดูทำหน้า ไปออกมาก่อนไปจี้มาเหี่ยวก่อน มารอต้อนรับอยู่แล้วครับ เสียดูด้วย เดี๋ยวบุญรอด ให้อือให้ฉี่ก่อนไปเร็วไป เร็วเร็วเร็วเออพี่ดีดี้อือฉี่ก่อนไป นี่ครับผมบรรยากาศเช้าๆนะครับ ฝนฟ้าน่าจะแรงแล้วลุงเดียว ปล่อยมีน้ำค้างแล้วนะครับ FC เนาะ ดีๆมาดีๆไม่ไปไม่ไป นี่มีน้ำค้างนะครับ หยอดหญ้าแล้วนะครับปลายข้าว มาเร็วมาดีๆมาเร็วลูกมาเร็วมา ไม่ตามโด้ไปนะ ดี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  มานี่มาเร็ว มามานี่มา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  นี่ครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผมนะกำลังเห็นแสงตะวันหน่อยๆ นี่ครับผม หมดหน้าฝนแล้วก็ ดีใจครับผม เด็กๆกันเนาะ หมดช่วงหน้าฝนไปพักแล้วครับ ดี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 มามา เนี่ยก็ไปออก กำลังกายเอ็กซ์ไซส์ก่อนครับผมวิ่งไปโน่นไปนี่ หลังจากนอน <laughs> มองหน้าลุงเดียเหมือนน่าเอ็นดูครับ มาดีดีมาเร็วมา นี่ลูกมาเร็วลูกมาเร็วมา ดีดี ไม่ไปนะไม่ไปนะ มาเร็วมาเร็ว ดีดีมาเร็วมา ดีดี นี่นอนรับกันนะครับ ไปเร็วไป ดีๆกินก่อนนะครับเช้านี้ รู้สึกว่าเขาตื่นมาถึงเขาหิวครับ เดี๋ยวอีก เสือโด บุญรอด หมู่วนคอยตีลังนะครับ เช้านี้เดี๋ยวให้ดีๆก่อนเป็นพิเศษครับ เพิ่มพลังเช้าหน่อยก่อน เอากินเร็วกิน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  น้ำลงเดียวเปลี่ยนไหมนะครับใส่ไว้ที่ในกรงแล้วเนาะ อันนี้ก็ออกมากินข้างนอกครับ เช้านี้ใช้ขั้นตั้งน้ำก่อนครับผม <laughs> รอไม่จะได้กระบากินเหลือเติมหมดครับ กระบาข้าวก็เอง นี่ก็น่าเราใจกันนะครับ <laughs> หมดยัง ดูเด็กๆไปเร็วไปเอากินเสร็จแล้วไปเร็ว เข้าไปเร็ว นี่กินน้ำไปเร็วไป ไปเร็วนู่นลูกนู่นไป เด้เด้เด้มานี่มา เด็กๆร้องแล้วมาเร็วมา ของคู่แบบนี้ครับ ดีเด้ เอามาเร็วมาเข้าไปในกรงเร็ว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  มาเร็วมา ยังไม่อิ่ม เนี่ยครับตาลุงเดียก็ไม่เคยห่วงนะ ตาลุงเดียอยู่ ถือว่า เด็กๆปลอดภัย ไม่เคยห่วง เอาก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาเขาไปเดินเล่นครับผม ยังอยากเดินยังอยากเล่นอยู่ครับสงสัยนอนเมื่อยมาทั้งคืน อาจจะไม่คลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับป้านางป้าวันแล้วก็บ่าวโตนนะครับผมนะ ทีมหลังบ้าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม